เอาละครับ มาอยู่กับมินิเกมเดิมนะฮะ รอบนี้เรามาเล่นคนเดียวนะฮะ ไม่มีเพื่อนมานะฮะ ไม่มีใครมาเล่นกับเราทั้งนั้นนะฮะ เราจะโชว์พาวครับคนเดียวนั่นเองนะ ไป ถามว่าธนูลูกธนูทำไมผมไม่เก็บอะเก็บไปมันก็ไม่มีธนูให้กูอยู่ดีนะฮะกูจะเก็บไปทำไม
เก็บไว้เผื่อสิครับ
ชุดเกราะผมก็ไม่เก็บนะครับ ผมจะบวกอย่างเดียวนะครับ โอ้ my god
Capture ใช่ป่ะ
กูไม่อยาก capture เลยมึงดูไอ้นั่นดิ ไม่โดนหรอกพี่ ผมโหดจะตาย นะพี่นะ เป็นแล้ววะปะตามีแต่มาจมโบ
มันตายแล้ว
เอาเหรอ ทำให้กูงงอยู่ตั้งนาน คุณผู้ชมดูเมื่อกี้นะฮะ เขามีอะไรมากมายนะ เขามีทั้งชุดกองชุดเกราะนะฮะ แต่ผมไม่มีอะไรเลย ผมยังชนะเขา เขาโคตรกาก ผมโคตรเก่ง โคตรห่าเลยชมตัวเอง ยืนเสี่ยงมากเลยเราเนี่ย เราไปแบบ สายย่อด้วย สายตุ๋ย เอาว่าไง สายตุ๋ย ตุ๋ย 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 นักแคสเกมจะเป็นแบบไหนก็ได้นะฮะ ขอแค่อย่าเป็นตุ๊ดพอนะฮะ
พี่แพทเป็นเกย์
เกย์พ่อมึง
อ้าวบอกว่าไม่อยากเป็นตุ๊ดก็เป็นเกย์ไง
ไม่ใช่เป็นเกย์ไม่ได้เป็นตุ๊ดอะไรทั้งนั้นนะ เป็นผู้ชายนะ เราเป็นตัวของเราดีสุดครับ
ไอ้นี่ไง ไป หา diamond แล้วครับเป็นไอ้นี่
ดาบไดมอนด์
อ่าแล้วมันมีที่ craft ไหม เออคราวนั้นเรา craft ที่ไหนอ๋อใต้ถ้ำอุโมงค์นั่นไง มันเห็นแล้ว
โอ้ยทีเดียว ทีเดียวฮะ ไอ้เชี่ยนั่นก็
อย่างน้อยก็เสร็จไปสองคน
เฮ้ย
มันรออยู่อะ
ใช่เหรอวะ เออ
ไม่ใช่ละ
เมาเหรอวะ อยู่ดีคนลงไป อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้เราจะมาดูควายกันนะฮะอ๋ออ๋อ เนี่ยพอมันมีธนูมันก็ไม่มีลูกธนูให้เรา
อืม
พอมันมี ลูกธนูมันก็ไม่มีธนูให้เรา มันมา มันยังไงไม่รู้อะ มันมีธนูนะฮะ แต่มันไม่มีลูกธนูให้เราบางทีอะ นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำ ลองพิมพ์ดูนะฮะ ไม่รู้ว่าใช่เพื่อนเราหรือเปล่า เปิด เฮ้ย จู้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 
<laughs> โคตรไฟอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมาตัดคลิปสักครู่ โอเคนะ เมื่อกี้ผมไปลบไอ้นี่มา ลบวิดีโอนะที่ถ่ายไป
อย่างโหด
เขาคือใคร เขาหายไปไหนอะ
สายโหด
ผมไม่อยากจะโชว์โหดนะฮะ หาว่าฟุกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ฮะ คนโหดก็โหดอยู่นะครับอะ เหมือนพี่เวฟอะฮะ เขาโหดของเขา ทุกคนก็ไปว่าเขากากกากกาก มันไม่ใช่ครับทุกคนฮะ เออ มันคือความโหดที่มีเฉพาะตัวนะฮะ
อุ้ย
อะไร
อี ไอ พี พี่แพทเป็นไหนเนี่ย
วี ไอ พี
อ๋อ เอาได้เหรอ ไม่ได้ให้มันตกไงคนโง่เฉพาะคนโง่มองไม่เห็นร่วง แล้วก็ได้ดินมาหนึ่ง ฟรีๆ
ไปไปไป จะดื้อจะดืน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 
ระวังมีคนมาล่ะ โอ้ skin สวยนี่เนี่ย
skin ผมนะไม่ใช่ skin คุณ
โว้ไม่ไม่มึงเล่น snowball เอาเลย เนี่ย มันเผลออยู่ปุ๊บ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 
ไปด้วยกันนี่แหละ เสือกโง่อีกชิบหาย ของนี่ผมยึดไว้กันแล้วครับ ผมขอยึดของนี่ไว้ด้วยกันนะ ไปแล้วครับ
เฮ้ย มีคนยิงธนูมา ดังเป่งนั่นไง
ใครหรืออาจยิงธนูมา คนนั้นสิหาไม่
โอ้ เปลี่ยนดาบ เปลี่ยนดาบ
ตอนนี้ผมไม่ได้พูดนะฮะน้องมันพูด
อย่าเหลือให้มัน เราต้องเอาไป โอ้ เฮ้ย มีคนอยู่ ไปเลย บุกไปเลย โอ้ว้าวว้าวว้าวไม่ไม่ บุกไปเลย
แป๊บนึง
มันกำลังไอ้นี่กันอยู่ โอ้ มันเห็นแล้ว
อะไรวะหึผู้หญิงทำเป็นซ่าวะหึ
ออกแล้ว แพ้ผู้หญิง ที่ผู้ชายนี่เก่งจัง เจอผู้หญิงทีเดียว ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
เธอโพง เฮ้ย มา ฉัน อยากจะ Has oh my what's the hello my mind วู้
<laughs>
จิวมาเจ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ คนโหดเท่านั้นนะที่จะทำได้ คนไม่
โอ้หนูก็ทำได้
คนไม่โหดจริงห้ามทำนะ เดี๋ยวล่วงนะ มันไม่คุ้มนะฮะ
คุ้ม เฮ้ย
เหมือนบังกี้เกมเมอร์เลยว่ะ โดนดิวะ
เอ้ย ยัง เหมือนโดน
ทำเสียงเหมือนเรียนมานะเพื่อนนะ
เออ น่าไปเลยเข้าไปไฟมั่ง โอ้ย มันมีดาบหินเหมือนกัน มันก็มีดาบ
เราไม่ได้จะมาบวกกับนาย ไม่ใช่ ออกไป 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 เราจะไม่ได้มาบวกกับนาย จะไปบวกไอ้นั่น จะต่อไปไหนคุณครับ มีคนอยู่นู้นด้วยอะ สะกิดดิ จ๊ะเอ๋ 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 จ๊ะ
ฆ่าไปเลย
เอ๋
<laughs>
ต่อตั้งนานนี้ไป ตรงนู้นมันมีชื่อคนอะ
มันเป็นอีกไอ้นี่
เฮ้ย
เอ้ย
มันคือฮีโร่บาร์นี่นะ
โอ้โห พี่แฮทพูดแบบนี้
ทำลายเซิร์ฟเขานี่ว่ะ
โอ้เกือบล่วง โอ้
ไม่ลงง่ายๆหรอก
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง กระโดดไปเลยถึงหรือเปล่า
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อย
<laughs>
แต่อยากได้ของที่อยู่โซ่ เทคนิคนี้เอาไปเล่นกันฮะ มันเป็นเทคนิคการเกรียนนะฮะ
อะไรอะ
เอ้ยหมวกเรามียังวะ ขาดถุงเท้า เราก็จะโหด หายโอมาไม้ ผมได้เทคนิคนี้มาจากน้องคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้นั่น
โอ้ไม่ยอมเอาธนูมาอีก
ซึ่งเมื่อกี้มันคนนั้นมันโง่นะฮะ ผมฉลาด หายโอ้มาไม้ โอซีฮิโลมาไม้ วูฮูวูฮู ตึมมาเตออตาฟิงกิงโล ดิปากุสุโจ
ชนะ
ชนะแบบใสๆนะฮะ สปสปะไปเกม
กระโดดลงมาปุ๊บเริ่มเกม อย่างโหด
ไงกูว่าแล้วไม่มีหีบ
บัก
สายโหดนะฮะโหมดสายเก๋า
เล่น pickaxe เลยเนาะเราแค่มือเปล่าเองเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนะนี่มึงโคตรกากอะเนี่ย เฮ้ย
แพ้อยู่แล้ว
แพ้ ผมแพ้นะฮะ ผมแพ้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  นั่นไงกูว่าแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่พีหน้าฝากกดไลค์กด
<laughs>
subscribe ด้วยนะครับ